กรณีที่เกิดขึ้นนั้นเป็นไปตามรัฐธรรมนูญ ถ้าหากว่าพี่น้องประชาชนเข้าใจหลักของการปกครอง นี่แหละครับการเมืองไทย การเมืองไทยก็มีฝากฝั่งรัฐบาลและก็ฝากฝั่งฝ่ายค้าน ฝ่ายค้านไม่ได้เป็นผู้บริหาร ประเทศก็มีหน้าที่ในการทำอะไรครับตรวจสอบการทำงานของฝ่ายรัฐบาล ครับสวัสดีครับผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์หรือปัญญามณีโชติวันนี้ออกมาพูดมาคุยกับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศในฐานะนักการเมืองและก็นักกฎหมาย หลายคนก็ถามว่าพี่น้องประชาชนได้อะไร จากกรณีที่มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลลุงตู่ หลายคนก็ออกมาพูดนะฮะว่าการที่มีการนำข้อมูลต่างๆออกมาพูดมาคุยมาแฉ มันเป็นกรณีเรื่องจริงหรือเรื่องไม่จริง แน่นอนครับกรณีที่เกิดขึ้นนั้นเป็นไปตามรัฐธรรมนูญ ถ้าหากว่าพี่น้องประชาชนเข้าใจหลักของการปกครอง นี่แหละครับการเมืองไทย การเมืองไทยก็มีฝากฝั่งรัฐบาลและก็ฝากฝั่งฝ่ายค้าน ฝ่ายค้านไม่ได้เป็นผู้บริหาร ประเทศก็มีหน้าที่ในการทำอะไรครับตรวจสอบการทำงานของฝ่ายรัฐบาล รัฐบาลต้องใจกว้างครับนะฮะในตลอดเวลา1 ปีเศษที่ผ่านมาเกือบ2 ปีนะครับ ในการทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีของลุงตู่ ที่มาจากการเลือกตั้ง ก็เป็นกรณีที่ให้สิทธิ์ฝ่ายค้าน ที่จะรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆในกรณีการบริหารราชการแผ่นดินของลุงตู่ ว่ามีประเด็นไหนที่ยังบกพร่องและประเด็นไหนที่ปล่อยปละละเลยก่อให้เกิดความเสียหายแก่ภาครัฐ รัฐบาลนะฮะมีหน้าที่ในการกำกับดูแลเงินงบประมาณภาษีพี่น้องประชาชน เงินงบประมาณแผ่นดินก็คือเงินภาษีพี่น้องประชาชนคนไทย67ล้านคนทุกคน แม้กระทั่งเงินของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งพระองค์ท่านเสียภาษี ก็เอามาเป็นกองกลางก็ให้ฝ่ายรัฐบาลบริหารจัดการจัดสรรงบประมาณต่างๆออกไป แน่นอนครับในการบริหารราชการแผ่นดินมันก็มีทั้งที่ถูกใจและไม่ถูกใจ พี่น้องประชาชนต้องเข้าใจหลักนะครับ นี่คือความจริง ความจริงเรื่องของการเมืองไทย ถ้าพี่น้องประชาชนเข้าใจหลักแล้วก็ต้องสนใจการเมืองนะครับ หลายคนบอกว่ามีการด่าทอมีการประท้วงกันนั่นแหละ การเมืองที่แท้จริงนะฮะมีการประท้วงกัน ในการใช้ถ้อยคำพาดพิง มีการประท้วงตามข้อบังคับของสภา มันก็จะมีข้อบังคับของสภาผู้แทนราษฎรในการอภิปรายในการพาดพิงถึงบุคคลอื่น ในประเด็นที่อภิปรายนั้นก็เป็นกรณีที่ฝ่ายค้านนะครับ อภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลในกรณีที่รัฐบาลทำงานผิดพลาดล้มเหลวในเรื่องของเชิงนโยบาย พี่น้องประชาชนเข้าไปดูอย่าไป ยึดติดมากนะครับ การเมืองไทยเป็นเรื่องของการที่พี่น้องประชาชนต้องศึกษาให้ละเอียดรอบคอบ ถ้าไม่รอบคอบเราไปผูกพันไปอารมณ์เสียนะครับ กับการที่ปรายบางคนเห็นว่า มีผู้ประท้วงนะฮะประธานที่ ประชุมที่สภานะครับ ก็คือประธานรัฐสภานั้นก็มีท่านชวนฮะก็มีรองประธานอีก2คน ทำหน้าที่เป็นประธาน สภาผู้แทนราษฎร ประธานที่ประชุมในการกำกับดูแล ให้แต่ละฝ่ายทำหน้าที่ของตนเอง แน่นอนครับเมื่อวานนี้ก็เป็นวันแรกที่มีการอภิปรายนะครับผู้นำฝ่ายค้านก็ มีการเปิดประเด็นในญัตติที่มีการอภิปรายในเรื่องต่างๆลุงตู่นะฮะนายกรัฐมนตรีก็ลุกขึ้นมาตอบ ในประเด็นต่างๆที่มีการอภิปรายถึงปัญหาการทำงานของลุงตู่ ก็เป็นกรณีฮะปกติถ้าเราย้อนไปดูการเมือง88ปี89ปี2475ถ้าเราจำความได้นะฮะ30ปี มันก็เป็นอย่างนี้มาโดยตลอด แต่อาจจะมีถ้อยคำที่หลายคนอาจจะไม่พอใจลูกหลานเยาวชนเราก็อย่าไป ยึดติดนะครับ บางถ้อยคำที่ออกมาด่าทอต่อว่ากันนะฮะลักษณะดูถูกเหยียดหยาม เราเป็นเยาวชนก็จะไม่สนใจนะครับถ้อยคำดังกล่าวนั้น หน้าที่เยาวชนมีหน้าที่ศึกษาเล่าเรียนนะฮะให้ถ่องแท้ในศาสตร์ต่างๆสักวันหนึ่ง เยาวชนก็จะมาทำหน้าที่เป็นตัวแทนประชาชน เป็นคนที่อยู่ในองค์กรทางการเมือง ในการบริหารราชการแผ่นดินในการบริหารประเทศ วันนี้อนาคตอยู่ที่เยาวชนเรื่องบอกว่าแกนนำม็อบต่างๆที่ออกมาเรียกร้องนั้นต้องเข้าใจหลักการปกครอง พูดเสมอว่าการปกครองประเทศไทยนั้นมีกลไกสำคัญอยู่3ประการประกอบด้วย1ประชาชน2กษัตริย์3องค์กรทางการเมืองนี่แหละครับคือองค์กรทางการเมือง ในกรณีที่มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาล และประชาชนได้อะไรครับก็ได้รู้ฮะในกรณีที่รัฐบาลมีความผิดพลาดในการบริหารราชการแผ่นดิน ส่วน ถ้าหากเป็นกรณีทุจริตคอร์รัปชัน ก็เป็นหน้าที่ของฝ่ายค้านซึ่งเป็นผู้นำหลักฐานมา ในการโจมตีในการอภิปรายก็ต้องส่งเรื่องไปยังปปช. เพื่อให้ดำเนินการสืบสวนสอบสวนแล้วก็ชี้มูลว่าการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐในฐานะเป็นเสนาบดี นะเป็นผู้กำกับดูแลกระทรวงทบวงกรมนั้นนะ มีความบกพร่องและเป็นกรณีปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบและมีการทุจริตหรือไม่ ถ้ามีการทุจริตเกิดขึ้นก็เป็นหน้าที่ของปปช.ที่จะต้อง สอบสวนแล้วก็ชี้มูลความผิด ถ้าหากว่าเจ้าที่รัฐนะครับก็คือรัฐมนตรี และร่วมกับ ข้าราชการประจำกระทำความผิดก็ต้องส่งเรื่องไปยังศาลนะเพื่อฟ้องคดีต่อศาลให้อัยการฟ้องคดีต่อศาลเป็นปกติครับ เรื่องนี้ฝ่ายค้านมีหน้าที่ในการตรวจสอบอย่างเต็มที่ ในการนำข้อมูลต่างๆออกมาเลยครับ ออกมาเพื่อที่จะให้ประชาชนนั้นได้เห็นได้รู้การที่มีการถ่ายทอดสดนั้นเป็นกรณีที่ให้ประชาชนซึ่งเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตย เป็นคนเลือกฮะ เลือกสสแต่ละคนเข้าไปนั่งในสภาเขาถึงบอกว่าสภาผู้แทนราษฎรนั่นก็หมายความว่าเป็นสภาของตัวแทนประชาชน ผมถึงบอกพี่น้องประชาชนว่า เราต้องสนใจการเมืองบอกว่าไม่สนใจการเมืองไม่สนใจไม่ได้นะครับ เราต้องรู้ว่าหน้าที่ของเรานั้นคืออะไรหน้าที่เราตามรัฐธรรมนูญก็คือมีสิทธิ์ในการที่จะเลือกตัวแทน เข้าไปทำหน้าที่ หลายคนไม่เข้าใจหลักการปกครองประเทศไทย ก็ไปโหนนะฮะไปอิงเรื่องของลัทธิประชาธิปไตยผมพูดเสมอว่าประเทศไทยนั้นถ้าหากฟังไม่ผิดนะฮะเราปกครองในรูปแบบของราชาธิปไตย ทำไมบอกว่าเป็นราชาธิปไตยเพราะเรามีกษัตริย์เป็นประมุข เราไม่ได้ปกครองในรูปแบบของประธานาธิบดี เสรีประชาธิปไตย นะฮะเรามีประมุขเป็นกษัตริย์ ดังนั้น3ภาคส่วนหรือ3กลไกสำคัญที่ผมพูดเสมอคือประชาชน ประชาชนเป็นเจ้าของอธิปไตยนะฮะมีอำนาจในการเลือกตัวแทน ในการที่จะเข้าไปทำหน้าที่ดูแลงบประมาณแผ่นดิน ดูแลภาษีพี่น้องประชาชนอยู่ในฐานะองค์กรทางการเมืองเห็นไหมฮะ การที่จะเข้าสู่องค์กรทางการเมืองได้นั้นต้องลงสมัครรับเลือกตั้ง ใครอยากเป็นสส ก็ลงสมัครรับเลือกตั้งในรูปแบบของแบ่งเขตแบบบัญชีรายชื่อ อยู่ดีๆจะเป็นตัวแทนประชาชนเข้าไปทำหน้าที่เลยได้ไหมไม่ได้ แต่ถ้าเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรทางการเมืองอย่างผมเป็นเนี่ยเป็นได้ เราไม่ได้เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแต่เราเป็นผู้เชี่ยวชาญ ประจำตัวสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนั่นก็คือส่วนหนึ่งของ ตัวแทนประชาชน มีหน้าที่ให้คำแนะนำด้านกฎหมายแก่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสสนะทำหน้าที่ ให้คำปรึกษาด้านกฎหมายแนวทางที่ถูกต้อง แน่นอนครับการทำหน้าที่ของฝ่ายนิติบัญญัตินั่นก็คือประเทศไทยนั้นแบ่งออกเป็นฝ่ายนิติบัญญัติฝ่ายบริหารตุลาการ นะฮะสามฝ่าย ก็คืออยู่องค์กรทางการเมืองทั้งนั้นนะครับ ถ้าหากว่าองค์กรทางการเมืองเราเลือกคนที่มีคุณภาพ มีความรู้ความสามารถและก็สำคัญที่สุดซื่อสัตย์สุจริตไม่คดไม่โกงไม่ฉ้อราษฎร์บังหลวงพี่น้องครับประเทศไทยก็เจริญ ดังนั้นเราฝากอนาคตไว้ที่ไหนครับ ที่เยาวชน วันนี้ลูกหลานเราแต่ละคนนั้นมีหน้าที่ นะเยาวชนมีสิทธิ์นะครับ พี่น้องประชาชนครับเยาวชน18ปีบริบูรณ์ถึงวันเลือกตั้งมีสิทธิ์ออกเสียง ลงคะแนนเลือกตัวแทนตัวเอง นะฮะเพียงแต่ว่าการนั่งในตำแหน่งต่างๆนั้นนะ คือ25ปีบริบูรณ์เนี่ยสามารถลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสสได้แล้ว รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันนะฮะ2560นั้นเปิดโอกาส นะฮะไม่ต้องจบปริญญาตรี ปริญญาโทปริญญาเอกนะขอให้ มีคุณสมบัติครบก็ลงสมัครสสได้เห็นไหมฮะนั่นคือต้องการให้ประชาชนมีส่วนร่วมในองค์กรทางการเมืองนะ หลักๆคือเรามีหน้าที่เลือกตัวแทนวันนี้เราเห็นตัวแทนของเราแล้วเห็นไหมครับ ฝ่ายค้านก็ทำหน้าที่นิติบัญญัติก็คือฝ่ายตรวจสอบ รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งและการแต่งตั้งนะฮะก็ทำหน้าที่ในการบริหารมีหน้าที่ชี้แจง ในการบริหารราชการแผ่นดินที่ผ่านมานะครับ มีความบกพร่องบ้างไหมและมีสิ่งไหนที่ต้องปรับปรุง สิ่งไหนที่ฝ่ายค้านนำมาอภิปรายและเป็นประเด็นที่ เกี่ยวข้องกับการทุจริตแน่นอนครับ ฝ่ายรัฐบาลก็คือเจ้าที่รัฐก็คือรัฐมนตรีและก็เจ้าที่ฝ่ายการเมืองและข้าราชการประจำถ้าหากหลักฐานชัดแจ้งมีสิทธิ์ติดคุกครับ ติดคุกติดตารางได้ หลายคนบอกว่าทำไมต้องติดคุกติดตารางเพราะการทุจริตนะครับ1มาตรา157นี่ชัดเจน เรื่องของการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือโดยทุจริต นะฮะทุจริตก็หมายความว่าเรียกรับทรัพย์สินได้เงินทองจากการทำหน้าที่ของตนเอง ถ้าหากมีหลักฐานเพียงพอและมั่นเหมาะได้ว่าเป็นการกระทำความผิดครบองค์ประกอบความผิดตามกฎหมายฝ่ายค้านสามารถยื่นเรื่องดังกล่าวนี้ไปยังปปช.ที่ผมพูดไปแล้ว วันนี้พี่น้องประชาชนต้องเข้าใจการเมืองไทยนะครับอย่าไปซีเรียส และอย่าไปถือโกรธ โคตรแค้นอะไรกับนักการเมืองนั่นคือตัวแทนของเรา หลายคนก็ชื่นชอบนะฝ่ายค้านออกมาพูด แม้กระทั่งพี่เสรีนะฮะ หัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยนะฮะก็มีการใช้ถ้อยคำถ้าหากผมพูดว่าเหมาะสมไหมมันก็ไม่เหมาะสมบางเรื่องแต่คุณศิระนะฮะระหว่างการที่ ท่านเสรีนะอภิปรายนะครับ ก็มีการขัดจังหวะมีการพาดพิงถึงพรรคอื่น มันก็เป็นธรรมดาที่ต้องมีการทักท้วงและก็ให้ถอนคำพูด ก็เสียเวลานะเมื่อวานนี้ฮะเสียเวลาผมก็ดูทั้งวันนะครับผมไม่ได้อยู่ในห้องสภา ห้องประชุมนะฮะไม่อยู่ในสภาก็อยู่ที่บ้านวันนี้ต้องเดินทางเข้าไปกรุงเทพแน่นอนครับวันนี้ก็ไปช่วยงานสส เพราะว่ามีหน้าที่ต้องไปทำเรื่องของพรรคการเมืองให้กับทางสสนะครับ การทำหน้าที่ฝ่ายกฎหมายนั้นเราอยู่ไหนก็ทำได้นะอยู่ที่ศรีสะเกษนะอยู่ที่หนองคายบึงกาฬก็ทำได้ แต่หลักๆที่เอามาพูดวันนี้ประชาชนได้อะไรจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจของฝ่ายค้านเราได้รู้นะครับ ได้เรียนรู้การเมืองไทย เรียนรู้แล้วทำยังไงเราจะปรับปรุงการเมืองไทยให้ดีกว่าเดิม นั่นเป็นหน้าที่ของเราทุกคน นะฮะ อยากให้ลูกหลานที่เข้าใจ ระบอบการปกครองให้ชัดเจน ว่าเราต้องเรียนรู้ให้มีความรู้ความสามารถ วันนี้ถ้าหากลูกหลานไม่เรียนหนังสือ ไม่เข้าใจศาสตร์ต่างๆนะเศรษฐศาสตร์เอ่ยเศรษฐศาสตร์เอ่ยสังคมศาสตร์เอ่ย ถ้าหากเราเข้าใจทุกศาสตร์แล้วแต่ละฝ่ายก็กลับมาทำหน้าที่ตัวเองคือเป็นพลเมืองไทย เมื่อเป็นพลเมืองแล้ว อยากเป็นตัวแทนของประชาชนก็ต้องมาลงสมัครรับเลือกตั้ง เข้าไปทำหน้าที่เป็นสส ทำหน้าที่เป็นรัฐมนตรีเป็นนายกรัฐมนตรีนั่นคืออำนาจของประชาชน ในการที่จะเลือกตัวแทน ดังนั้นอยากให้ลูกหลานเรานะครับ สนใจการเมืองและก็เข้าใจการเมืองอย่างลึกซึ้งไม่ใช่แบบผิวเผินอย่าไปใช้อารมณ์ในการออกมากดดัน วันนี้ก็มีนัดนะฮะที่ต้องนำตัวแกนนำม็อบราษฎรนะครับไปฝากขังหรือไปส่งฟ้องถ้าจะไม่ผิดนะครับ จะได้ประกันตัวหรือไม่ได้ประกันตัวนั้นเป็นเรื่องของศาล นะก็อย่าไปกดดันศาลและอย่าออกมาความวุ่นวาย เราอยู่ในสังคมไทยนะเราต้องยอมรับระบอบการปกครอง เราอยากมีอำนาจเราก็ต้องเข้ามาสู่กระบวนการทางการเมืององค์กรทางการเมืองก็ลงสมัครรับเลือกตั้ง นะฮะ วันนี้ออกมาพูดให้พี่น้องได้รู้ว่าหน้าที่ของแต่ละฝ่ายนั้นทุกคนล้วนมีหน้าที่ ภายใต้ข้อบังคับของกฎหมาย วันนี้ถ้าหากทุกคนทำหน้าที่ตัวเองอย่างสมบูรณ์แบบปัญหาก็จะไม่เกิด ประชาชนเราก็ทำหน้าที่ของเรา นะส่วนฝ่ายการเมืองก็คือองค์กรทางการเมือง วันนี้ที่พี่น้องประชาชนไม่เข้าใจระบอบการปกครองไม่เข้าใจรูปแบบการปกครองประเทศไทย เราก็จะสับสนในชีวิต สับสนในการอยู่ดำรงอยู่แต่ละวัน แต่ละเวลาแต่ละเดือนแต่ละปี เราต้องเข้าใจหลัก หลักสำคัญคือรูปแบบการปกครองเราปกครองไม่เหมือนคนอื่น และไม่ต้องการให้คนอื่นเหมือนนี่แหละการเมืองไทยนะฮะผมถึงบอกเสมอว่าให้พี่น้องจำหลักให้แม่น ประเทศไทยนั้นปกครองในรูปแบบของประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข นะกลไกสำคัญอยู่3ประการกลับไปท่องเลยนะฮะ1ภาคประชาชน2กษัตริย์3องค์กรทางการเมือง ระหว่างภาคประชาชนกับองค์กรทางการเมืองนั้นต้องเดินคู่กัน กษัตริย์จะเป็นประมุขของประเทศเป็นสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองเป็นสถาบันหลักของชาติ ที่เรามีประมุขเป็น กษัตริย์เห็นไหมฮะประมุขมาจากการอะไรครับแต่งตั้งไหมไม่ใช่การสืบสันติวงศ์ของกษัตริย์นะวันนี้ถ้าหากพี่น้องประชาชนเข้าใจหลักแล้วเราก็ไม่ควรไปยุ่งกับสถาบัน ประชาชนกับองค์กรทางการเมืองเราก็ทำไป เห็นไหมประชาชนก็ต้องมีหน้าที่เสียภาษีผมถึงบอกว่าพระมหากษัตริย์ก็เป็นประชาชนคนไทยคนหนึ่งพระองค์ท่านก็เสียภาษี วันนี้ภาษีพี่น้องประชาชน67ล้านคนไปกองอยู่ตรงกลาง รอใคร ก็รอให้พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนี่แหละครับเลือกตัวแทนเข้าไปทำหน้าที่บริหารจัดการนั่นก็คือองค์กรทางการเมือง นะฮะ มันก็แบ่งย่อยลงไปผมได้บอกว่าการปกครองประเทศไทยนั้นแบ่งออกเป็นส่วนภูมิภาคนะครับ องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นมีอบต.เทศบาลเห็นไหมฮะวันที่28มีนาเนี่ย2564เราก็จะได้เลือกตัวแทนของเรา เลือกผู้บริหารองค์กรท้องถิ่นของเราก็คือเทศบาลเห็นไหมฮะ ดังนั้นพี่น้องต้องเข้าใจหลัก ถ้าหากเข้าใจหลักแล้วปัญหามันจะไม่เกิด วันนี้ได้อะไรจากการฟังอภิปรายไม่ไว้วางใจ เราได้รู้ได้เรียนรู้การเมือง อย่าไปใส่ใจถ้อยคำที่ไม่เหมาะสม ไม่ควรครับการเมืองไทยเป็นรูปแบบที่ยังคงต้องเดินหน้าต่อไป เราเท่านั้นที่จะพัฒนาชาติบ้านเมืองไปได้ อยากให้เยาวชนลูกหลานได้เข้าใจหลัก และก็สนใจการเมือง เราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดแต่ละฝ่าย พี่น้องครับไม่ว่าเราอยู่ในตำแหน่งอะไรเป็นพ่อค้าประชาชนชาวไร่ชาวนาเกษตรกรชาวสวนเหมือนผม ก็สามารถทำความดีได้ การทำความดีนั้นเริ่มต้นจากการคิดดี พูดดีแล้วก็ทำดี เราทำได้ก็ถือว่าเป็นคนดีแล้ว พี่น้องครับคนเราหากคิดทำความดี อย่าจนความคิด อย่าจนความคิดหากคิดทำดี วันนี้ผมทนายบุญถาวรปัญญาสิทธิ์หรือปัญญามริโชติในฐานะนักกฎหมายทนายความและนักการเมืองในตำแหน่งผู้เชี่ยวชาญประจำตัวสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สวัสดีครับ
หากท้องฟ้าไม่มีแสงดาว หากภูเขาไม่มีต้นไม้ หากอาทิตย์ไม่มีพระจันทร์เคียงข้างกาย โลกใบนี้คงไม่สวยงาม ที่ฟ้านั้นดูสดใสสว่างเพราะฟ้ายังมีดวงดาว อาทิตย์ทรงโปรดสาดแสงพรางพราวค่ำคืนยังมีพระจันทร์ พระราชินีที่อยู่คู่ฟ้า มหาราชาของแผ่นดินไทยพระบารมีที่ควรคู่ใจทอแสงประกายงดงาม คู่กัน เมื่อท้องฟ้ายังมีแสงดาว เมื่อภูเขายังมีต้นไม้ เมื่ออาทิตย์ยังมีพระจันทร์เคียงคู่กาย โลกใบนี้ก็ยังสวยงาม ที่ฟ้านั้นดูสดใสสว่างเพราะฟ้ายังมีดวงดาว อาทิตย์ทรงโปรดสาดแสงพรางพราวค่ำคืนยังมีพระจันทร์ พระราชินีที่อยู่คู่ฟ้า มหาราชาของแผ่นดินไทยพระบารมีที่ควรคู่ใจทอแสงประกายงดงาม ที่ฟ้านั้นดูสดใสสว่างเพราะฟ้ายังมีดวงดาว อาทิตย์ทรงโปรดสาดแสงพรางพราวค่ำคืนยังมีพระจันทร์ พระราชินีที่อยู่คู่ฟ้า มหาราชาของแผ่นดินไทยพระบารมีที่ควรคู่ใจทอแสงประกายงดงาม คู่กัน